สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะไหว้ละหยุดเถอะหมอปลาอาจารย์ยิ่งศักดิ์ไหว้ขอร้องหมอปลาให้หยุดพูดถึงหลวงปู่แสง เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งกระแสสังคมที่เป็นที่พูดถึงอย่างมากมายเลยทีเดียวซึ่งหลังจากกระแสการเข้าไปหาบุกสอบถามหลวงปู่แสงยานวโรพระผู้ใหญ่เกจิอาจารย์ชื่อดังจังหวัดยโสธร กรณีที่มีสีกากล่าวอ้างว่าโดนหลวงปู่แตะต้องตัวจนเกิดกระแสพูดถึงจากสังคมถึงการกระทำของหมอปลาและภรรยาพร้อมด้วยสื่อต่างๆนั้น พิธีกรคนดังอาจารย์ยิ่งศักดิ์จงเลิศเจษฎาวงศ์ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ออกมาตั้งคำถามถึงหน้าที่การทำงานของหมอปลาว่าอยากให้เปลี่ยนจากการจับพระสึกมาเป็นทำนุบำรุงศาสนาดีกว่าไหมการทำงานก็ควรจะตรวจสอบให้ดีก่อนไม่ใช่ทำสิ่งที่สะเทือนใจคนค่อนแผ่นดินแบบนี้ เพราะดูจากอากัปกิริยาดูไม่ให้เกียรติพระผู้ใหญ่เลยอาจารย์ยิ่งศักดิ์เปิดเผยว่าส่วนตัวไม่พอใจในอากัปกิริยาที่ใช้ของเขาคือเขาอาจจะออกมาพูดว่าเจตนาของเขาอาจจะไม่ได้ต้องการทำลายหลวงปู่เขาต้องการชี้ให้เห็นถึงการดูแลจากคนที่ดูแลหลวงปู่มากกว่าแต่ทันทีที่ได้เห็นคลิปการกระทำของหมอปลาวันนั้น ตนมีความรู้สึกว่าเป็นการไปทำให้เสียชื่อเสียงเพื่อความสะใจหรือเปล่าถึงได้ยืนแบบนั้นไม่ได้บ่งบอกถึงความเคารพนับถือเลยซึ่งคนอาจจะบอกว่าพระไม่ดีจะต้องไม่เคารพโดยส่วนตัวแล้วตนมองว่าอะไรที่ทำให้คุณไปตัดสินท่านเป็นแบบนั้นคุณมีหลักฐานเพียงพอแล้วหรือ และคุณทำเองเสร็จคุณตัดสินเองเสร็จคุณประจานเองเสร็จคุณเป็นทุกสิ่งทุกอย่างเบ็ดเสร็จหมดเลยซึ่งตนรู้สึกสะเทือนใจและอาจจะมีหลายคนที่เข้าใจคุณหมอปลากับคุณน้ำฟ้าและเห็นด้วยกับการกระทำพระไม่ดีก็ควรเอาออกไปควรมีศาสนาที่บริสุทธิ์ในส่วนนี้ตนต้องบอกว่าขอให้แยกออกก่อน คุณมีเจตนาที่อยากเห็นพระพุทธศาสนาบริสุทธิ์ผุดผ่องพระไม่ดีก็ไม่ควรอยู่ในพุทธศาสนาก็เป็นเจตนาดีแต่วิธีที่คุณกระทำนั้นมันดูแรงไปไหมมันดูสะเทือนใจไปไหมมันดูขัดใจไปไหมคนที่เขานับถือพุทธศาสนาที่เขาไม่เคยมองในมุมอื่นเลยเขากราบพุทธศาสนาบริสุทธิ์เต็มร้อยเขาจะรู้สึกอย่างไร คุณทำในสิ่งที่คิดว่ามันถูกต้องแต่มันสะเทือนใจคนค่อนทั้งแผ่นดินส่วนตัวแล้วคิดว่าการกระทำนั้นควรได้รับการไตร่ตรองไหมตนไม่ยอมรับวิธีการแบบนี้ซึ่งจะถูกหรือผิดค่อยว่ากันและเป็นไปตามวิธีทางพระพุทธศาสนาทั้งนี้ตนเคยถามหมอปลาว่าทำไมต้องมานั่งจับพระสึกเดี๋ยวคนก็ไม่กล้าใส่บาตรกันหรอก ไม่กล้าไหว้พระด้านหมอปลาก็บอกกับตนว่าแล้วอาจารย์จะกล้าใส่บาตรหรอถ้าพระรูปนั้นเป็นพระที่ไม่ดีตนจึงบอกกลับไปว่ามันเป็นหน้าที่เธอหรอมันเป็นหน้าที่องค์การศาสนาเขาทำหมอปลาก็ตอบกลับมาว่าแล้วมันทำหรือเปล่าล่ะจากที่ตนพอจะรู้จักหมอปลาและคุณน้ำฟ้า ตนมองว่าหลายส่วนเขาเป็นคนดี เจตนาดี ไม่ได้เป็นคนมีอะไรเลย เพียงแต่อาจจะติดตรงวิธีการที่ใช้ ตนก็อยากจะบอกว่าไหว้ละค่ะ หยุดก่อนดีไหมคะ หยุดที่คุณจะมาทำให้ศาสนาเจริญรุ่งเรืองผุดผ่องตามวิธีการของคุณ คิดว่าคุณหยุดก่อนค่ะ ไตร่ตรอง และคิดวิธีการใหม่ได้หรือไม่คะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ